มาครับลีลาเบี้ยริมครับ โอ้กินไปเฮ้ยกินเข้าไปครับ ตันครับผม เบี้ยริมอีกตัวหนึ่ง ไม่ทันแล้วมาเข้ามาแล้วเบี้ยริมไม่ได้แล้ว ดันครับผม โอ้โคนจะมาโคนจะมาเหรอ มาครับ แทงแล้วครับผม ไปครับ กินเข้าไป มาครับผม เธอ มาครับ กินเข้าไป ดันขึ้นไปครับ ไม่ทัน เราต้องมาตัวนี้ก่อน โอ้หุ่นนี้ยังเร็วเว้ย ไปครับ จูบเข้าไป จูบมาเข้าไป นี่ลีลาเว้ย ถอยหนีดิครับรออะไรล่ะ ถอยหนีครับผม ผมไม่เอาเรือมาผูกหรอกนะครับเดี๋ยวเขาโดนเขากด มาครับผม แน่เอาคนมาแลก ชึงชึง ไปครับมา กินเข้าไป นั่นแน่เฮ้ยมาเขาจะถอนแล้วเว้ย มาเขาจะถอนเราแล้ว โดดครับผม ไปครับ โหอยากจะลุกนะเนี่ยเสียจังหวะหมด ไปกินตัวนั้นอีกเว้ย ไปกินตัวนั้นอีกอ่ะโดดครับ กินเหลือ กินแล้ว ไปครับเชื่อมครับ กินตัวนู้นเว้ยกินก็บ่อย กินตัวนั้นไล่เรือเหรอเจ๊ะ ปามปาม มาครับ โอ้ อ่ะลุกไปเลยแล้วกันนะครับนี่ ไม่ยอมกิน อ่ะลุกเข้าไปหนึ่งเท มาครับผม โคตรเละเทะ มาขึ้นลำใหม่ ทัน อ่ะเอาออกไปลำหนึ่งนะครับ เรือมันเกะกะ กินเข้าไป ให้กินนะ อ่ะลุกไปก่อนหนึ่งดอก อยากกินเว้ย แทงเข้าไปกินสองไปเลยได้ไหมเนี่ย กินม้าอะไรดีกว่ามา กินม้าครับ เอาเม็ดไปผูก เอาไปผูกพี่ของหม่ำดีครับ กินเข้าไป ลูกกรครับ ลูกหนึ่งที กินเหรอ มาครับผม อ่ะดันขึ้นไป นี่ครับ อ่ะลุกอีกหนึ่งที ง้ายเข้าไป แม่งลีลาเล่นท่ายากเว้ยอันตรายฟูฟู ลูกครับ ลูกครับ ตายไหม ยังไม่ตาย ลูกหนึ่งทีไม่ตายเว้ย ยังไม่ตายอ่ะมาตัวนี้กัน อ่ะกินเลยครับกินสอง กินเอาไว้ จะมากดแล้วเว้ย อ่ะหนึ่งตาแล้วกันครับจะมากดอะไรพี่จะขึ้นแล้ว นี่ครับผม กินแล้ว เปิดมาปะล่ะ กินครับ บางใหญ่เลยเว้ยเฮ้ย มาครับ <laughs> อันหนึ่งตาครับหนึ่งตา ง่ายครับผม ขึ้นข้างบน อีกทีเดียวแพ้นะครับ ทันบอกว่า อ่ะน่าจะทัน เขาตุยก่อนนะครับ ลุกเข้าไป เสร็จ